สวัสดีผู้ชมช่อง Duckdaydream กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำภาพนิ่งธรรมดานะครับ ให้เป็นภาพมีชีวิตนะครับ เคลื่อนไหวได้นะครับ ที่ฮิตกันใน TikTok ในขณะนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็ ให้ไปที่เว็บนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ เข้าไปแล้วก็สมัครสมาชิกแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาเสร็จก็จะเจอกับ หน้าตาแบบนี้นะครับ นะครับ ในการทำนะครับก็ให้เราไปที่ ขีด3ขีดด้านบนนะครับ ที่ลูกศรชี้นะครับ อันนี้นะครับ ก็ให้กดเข้าไปนะครับ เมื่อกดเข้ามาเสร็จจากนั้นก็ให้เลือก หัวข้อแผนภูมิต้นไม้นะครับ ให้เลือกแผนภูมิต้นไม้นะครับ แล้วก็กด เหมือนเป็นสามเหลี่ยมลงนะครับ อันนี้นะครับ กดปุ๊บ เมื่อกดมาเสร็จแล้วให้มองมาหาที่ อันนี้นะครับ Animate นะครับ Photo ที่เขียนว่าใหม่ สีแดงๆอันนี้นะครับ ก็ให้กดเข้าไปนะครับ ปึ๊บ เมื่อกดเข้ามาเสร็จนะครับ ก็ให้เรา กดคำว่า Upload Photo นะครับ แล้วก็ไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการนะครับผมจะเลือกเป็นรูปนี้นะครับ จากนั้นก็ให้กด เสร็จสิ้นนะครับ ด้านบนนะครับ ก็รอมันอัปโหลดนะครับ เป็นไงครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ภาพนิ่งธรรมดานะครับ เปลี่ยนเป็นภาพที่มีชีวิตเคลื่อนไหวได้แล้วนะครับ ก็สามารถ ดาวน์โหลดวิดีโอเอาไว้ใช้เล่นใน TikTok ได้เลยนะครับ ก็กดปุ่มล่างนะครับ เขียนว่า ดาวน์โหลดวิดีโอนะครับ อันนี้นะครับปุ๊บ นี่ครับ มันก็ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ